ให้อาหารเฮาให้มื้อละสองเวลา
ครับ
ยามมื้อเช้า 7 โมง 8 โมงเฮาก็เริ่มให้แล้ว
ตั๊กแตนเนี่ยเขากินอีหยังเนี่ย
ฮะ
กินอีหยังได้แหน่ตั๊กแตนเนี่ย
อาหารหลักเขาของเขาอันนั้นคือหญ้า
หญ้า
แต่ เดี๋ยวนี้ หญ้าเฮาให้เสริม เฮาเน้นหัวอาหาร
อ๋อ
ตั๊กแตนยังโตใหญ่ถ้าเฮาให้หญ้า
เรา หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารอีหยังแม่หัวอาหารตั๊กแตนบ่
หัวอาหารไก่น้อยค่ะ
อ๋อ
แต่แรกๆเขาเจ้าว่ามันกินหญ้าอย่างเดียว
<laughs> ครับ
ก็ใหญ่ เอาหญ้าให้แล้วก็ บ่ได้กินอย่างอื่นบ่กินหัวอาหารบ่หยัง เลี้ยงเบิ่งแล้วสองชุด ผ่านไปชุดที่สามตั๊กแตนมันสิโตน้อยๆน้อยลง
อืม
ก็เขาเจ้าโปรโมทมาว่า ตั๊กแตนมันเลี้ยงง่าย
ครับ
กินแต่หญ้า ก็ใหญ่
แต่ในความเป็นจริงล่ะ
ความเป็นจริงบ่แม่น
บ่ได้กินแค่หญ้า
กินแต่หญ้ากินเข้าไป แฮ่งเอาให้หลายเจ้าแฮ่งได้เก็บขี้หลายขี้หลาย ขี้นี่หลาย
หังตายไว้อีกบ่เนี่ย
ละ ตายอีกบาดที่นี่มาเปลี่ยนให้หัวอาหารนี่หญ้าบ่ต้องหลายแค่ให้เขากินคือเขาบ่ให้เขาท้องอืด
ครับ
ถ้าเขากินแต่หัวอาหารบ่ให้หญ้านี่เขาจะตายเพราะเขาท้องอืดเขาบ่มีน้ำกิน
อืมครับ
ถ้าเขาให้หญ้านำหัวอาหารนำจากหญ้า 100% เขาก็มาเปลี่ยนเป็นหัวอาหาร70หญ้า30มันก็เลย
ครับ อืม
ถ้าแม่ให้หญ้า อย่างเดียวนะ มื้อละพันเงินนี่บ่พอ
แถมตายอีก
<laughs>